มาดูทอง ทองกำลังนอนเฝ้าผู้สาว ผู้สาวมาหา ผู้สาว เดี๋ยวจะให้เบิ่งรูปผู้สาวครับ มานอนเฝ้าเขาอยู่นี่ นี่ หนูดูดิ หนูเขามองไม่เห็นหนูเลย เดี๋ยวหนูก็ขยับไปก่อนลูก มาให้เบิ่งผู้สาว ผู้สาวทองมาหา ดูดูดู พุ่นน่ะ มันขี้ดื้อหลายตัวหน่อยนี่ ว่าท่านได้เป็นสาวดอก แต่ว่าอันทองนี่ติดสาวแล้วครับ เป็นหนุ่มแล้ว เป็นหนุ่มหน่อยแล้ว เพื่อน มานอนเฝ้าเขาบ่ไปไสเลย อืมอืมโดน นี่ นี่ผู้สาวเขาครับ ขี้หายบ่ เบิ่งติล่ะสีมัน เบิ่งไกลๆ ฟักทองก็นอนเฝ้าอยู่ดีแหล้วครับ นี่ เออบ่แม่นฟักทอง เขาซื้อทองนะ สีเขา สีเขาแดงๆคือทอง มานอนเฝ้าผู้สาว ผู้สาวก็อยู่หม้องนี้ล่ะ น่ะ อืม ขี้ดื้อหลายเนาะ เอาความน่าฮักแมวมาฝาก กับอยู่บ้าน อยู่บ้านเหงาๆครับ อืม เพิ่น นอนเบิ่งผู้สาว ผู้สาวเขานี่คิดก็บ่อยู่เป็นสุขเลย บ่อยู่เป็นสุขเลยครับ มาส่งความน่ารักของไอ้ทอง ทอง เพื่อน มาไปไสเด้อมื้อนี้ ผู้สาวมาหา หืม นี่ โอ้โหยผู้สาวมาหาบ่ไปไสเลย นั่งเฝ้ายังนั่งซี่อยู่นี่ล่ะ อืม ภาพมันเห็นบ่น้อทองนั่งเฝ้าสาว